สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูลูก SuperX นะคะ ตามมาดู ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ตอนนี้เขากำลังเห็นอีกตัวหนึ่งลูกKF68 ผสมกำลังจะผสม ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมลูก SuperX ขอถ่ายหน่อยนะครับรูปหล่อ น่ากลัว ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากจริงๆ ลูก SuperX ก็ได้ถามว่าสายพันธุ์แม่เขาก็คือ SK สายพันธุ์แม่ SK เลือดร้อยนะคะ เลือดร้อยตัวนี้ไม่ได้ลูกผสมนะ ไม่เอานะ กลัว ปานอย่านะ ไม่เอา ไม่เขากำลังแบบว่าอารมณ์เสีย เพราะว่าเขาเห็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่งกำลังจะผสมอยู่ข้างนอก ลูก KF68 เนาะ ลูกชาย KF68 ตอนนี้เขากำลังหงุดหงิดอยู่ ลูก SuperX นี่สุดยอดเลยนะ ก็กะว่าเดี๋ยวใบบุญ ลูกใบบุญลูกของ CY เนาะถ้าอีกท้องที่สองนี่จะเอา SuperX คิดว่าจะเอา SuperX ใส่ แต่ใบบุญต้องผสมหลอดคงจะไม่ไปสมไอ้ตัวเนี้ย <laughs> จะสม SuperX เลย จะสมSuperX ตัวจริงเลย อันนี้คือลูกชายนะคะ ลูกชาย SuperX มาดูนะ ตัวใหญ่มากแบบช้างอะค่ะ ช้าง นึกถึงช้างเอา บรามันนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะกระวนกระวาย เพราะเขาเห็นอีกตัวหนึ่งจีบสาวอยู่ ชาวบ้านเขาเอามาผสมเนาะ ก็เลยตอนนี้เขาหงุดหงิดหงุดหงิด ถอยถอยน่ากลัว คืออีกคลิปหนึ่งที่ลงไปนะคะ ท่านผู้ชมก็คือ ไปถ่ายในฟาร์มคือเราลงไม่ได้เนาะ พอดี ก็ตามกฎน่ะ <laughs> กฎของ YouTube ก็คือเขาอาจจะเห็นตอนที่ ขึ้นรถก็ได้แบบ เห็นตอนเขากระโดดขึ้นรถ ก็เลยไม่ผ่าน ก็เลยมาถ่ายทำที่คอกเลย เพราะว่าคอกในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ อันนี้คือลูกชาย SuperX นะคะ รอค่ะรอ คือภาพหน้าปกจะมีเราจะใส่ภาพหน้าปกก็คือตอนนั้นเขาออกไปข้างนอกเนาะ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในเข้ามาอยู่ในคอกแล้ว ไม่ไม่ ไม่นะ <laughs> ตัวใหญ่หล่อมาก โอ้ยถ้าได้ขนาดนี้นะโอ้โหสุดยอดเลยเป็นพ่อพันธุ์นะทำเงิน แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่สามารถที่จะดูแลอย่างนี้ได้หรอกไม่นะไม่นะ <laughs> แต่ก็ได้ถ่ายเขาชัดนะ เพราะว่าเขาอยู่ในกล้องในคอกเนาะ ก็คือเราป้องกันเราได้ เข้าใกล้เขาไม่ได้เลย ตอนนี้เขาอารมณ์แบบ อารมณ์เสียน่ะ เขามองแต่ สาว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะไปดู ดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห แบบ ใหญ่อะไรขนาดนี้ โอ้โห พันธุ์บราห์มันใหญ่อะไรกันขนาดนั้นเนาะ ตัวจริงนี่แบบ โอ้โห ใหญ่มากๆ น่ากลัว ดู ให้ดูไข่เหรอ นี่ค่ะ เห็นตัวนี้ เห็นตัวนี้ ก็เลยอารมณ์เสีย นี่วัว6 เดือนนะคะท่านผู้ชม อุ๊ย ตัวผู้
ว่ากันเป็นตัวเมียก็เห็นเงินแสน
รอ อันนี้ลูกของใคร ลูกของผู้ใดคะ
868
KF68
KF68 KF68
ดูท่านผู้ชม
นี่แม่นี่ล่ะเป็นลูก SK แม่นี่ล่ะเป็นลูก SK
KF68 อ๋อไอ้นี่ แ
แม่มันตัวนี้ แม่มันลูก SK
ม่เป็นลูก SK
KK 466
อ๋อไอ้นี่เป็นแม่ SK 466เป็นลูกสาวบ่
ฮะ
เป็น SK เลยหรือเป็นลูกสาว
ลูกสาวของ SK
อ๋อลูกสาวของ SK ค่ะ
ลูกสาวของ SK คือ
โอ้ ลูกสาว SK 466สวยสวย อันนี้ได้ลูกจักโตแล้วคะ
ไอ้ลูก ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
มีสองตัวสามกำลังแต่ผสม
นี่ลูกชายเขาลูกชายเขา
6 เดือน
6 เดือนตัวเบ้อเร่อเลย
สีนี่มันต้องเปิดเผยเลยสีนี่มันมีจอมแป้วเลยเหรอสี
สุดยอด KM68 บอก
K68
KM68 โอ้เหมือนลูกใบบุญ จะดูลูกสาวของใบบุญ
บอกแม่มันใหญ่เนาะแม่มันใหญ่มันก็เลยมาแม่ แม่มันใหญ่แห้ง ทั้งใหญ่ทั้งยาวแม่มัน
เนี่ย สุดยอดแม่เขาสุดยอดตัวยาวมาก ไอ้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณ6 ปีเหรอวะ
6 ปีโอ้คัน6 ปีมันก็สิใหญ่ใหญ่เนาะ
6 ปีเหรอ
5 ปี6 ปีเนาะ
เพราะว่างัวมันมา ได้ลูกแล้วก็มาวันหนึ่งว่าที่ผสมให้มันติดอีกมันบัด ดันมาฆ่าไอ้ล่ำปีวังหันวังช่วงล่ำปีเลยเด็กกันหยุดไว้
อัน อัน
แต่ก็เดี๋ยวจะได้มาผสมตัวนี้ติดออกมานี่
เออ เขาเลือดร้อยแมนบอเลือดร้อยหรือเลือด F
บอต้นเป็นเลือดเอฟอยู่มันเป็นเลือดเอฟอยู่เป็นเลือดเอฟอยู่
ลูก F อ๋อเลือด F อ๋อเลือด F อยู่ค่ะ
บอต้นเป็นเลือดลบเป็นเลือดเอฟ
เลือด F อยู่ นี่ขนาดเลือด F นะจริงๆเลือด F นี่แต่ตัวใหญ่เนาะเลือดร้อยของแท้น่ะ ของแท้กะต้นนี้น้อยอยู่เด้ของแท้เลือดบ่ค่อยใหญ่เด้ บ่ค่อยสูง
งัวลอยงัวลอยงัวมันบ่ค่อยสูงมันหนา
เลือดร้อยบ่ค่อยสูง ใช่แต่เนื้อเขาเยอะ ท้ายเนื้อ อันนี้
นั่นแหละนั่นแหละงัวลอยกันนะเป็นตัวผู้ยังตัวซ้ำนั่นงัวลอย
F
งัว นั่นเป็นงัวผู้
เนี่ยได้หนุ่มหล่อ6 เดือนนะคะ6 เดือนตัวเบลอแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยระดับแสนนะคะ
เมียก็
ตัวแค่นี้
ขาย150,000ได้แล้วตัวเมีย
6 เดือน150,000บ่
6 เดือน6 เดือน7 เดือน7 เดือนจับนี่ ขาย150,000ได้
หย่านมเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยนมกำลังยา
กำลังหย่านม หูดำ <laughs> อย่านะอย่านะอย่านะ มองสาวมองสาว ก็วันนี้ก็มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฟาร์มข้างๆเนี่ยค่ะไม่ได้ไอ้นี่หรอกก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้าน <laughs> อยากออกข้างนอก เขาอยากออกเดี๋ยวนะท่านผู้ชม ขออภัยขออภัย คือเขาเห็นสาวเห็นสาว อีกตัวหนึ่งเขาผสมอยู่นะคะ แล้วก็เลยอารมณ์เสียอยากออกอยากออก วันนี้เขาก็ออกไปหลายงานแล้วนะ ตัวเนี้ย ก็เลยให้พักผ่อน ก็วันนี้ก็มาดูลูกชาย SuperX นะคะ กระวนกระวาย ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ก็มาดูพ่อพันธุ์วัวนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ จะมาลงให้ดูอีกนะคะ แล้วก็จะคอยดูผลงานของลูก SuperX นะคะ ลูกชาย SuperX สวัสดีค่ะ